ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่เราจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ก็คือ Learning Tower ครับ ลิก้าได้ของเล่นใหม่ มันเป็นของเล่นหรือไม่ใช่ มันเป็นอุปกรณ์นะครับ เพื่อให้เด็กนั้นเนี่ยได้มีการเรียนรู้ โดยที่เขาสามารถเรียนรู้พฤติกรรมของเรา เช่น สมมุติว่าเราล้างจานนะครับ เขาก็จะมายืนอยู่บน Learning Tower นี้นะครับ แล้วเขาก็เหมือนกับว่าเปิดก๊อกเป็นนะครับ ล้างอะไรเล็กๆที่เป็นพลาสติกได้นะครับ เขาเขาก็สามารถ เรียนรู้ไปกับเราได้ แล้วเขาก็สามารถยืนแปรงฟันได้ด้วย ปกติเนี่ยเขาก็จะแปรงฟันในห้องน้ำใช่ไหมครับ พอแปรงฟันในห้องน้ำเนี่ยก็อาจจะมี เรียกว่าการ กระทำหรือพฤติกรรมที่แตกต่างจากเรา ดังนั้นเนี่ยพอเขาเห็นเราอ่ะแปรงฟันที่อ่างล้างหน้า เขาก็สามารถยืนแปรงฟันเหมือนกับเราได้เลยครับ ที่อ่างล้างหน้าจึงเรียกว่าเป็น Learning Tower นะครับ ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เห็นเจ้าของร้านนะครับ เจ้าของร้านเขาทำเป็น งานเสริม เนื่องจากว่าเขาเป็นคุณครูสอนว่ายน้ำนะครับ ก็ เซลล์เขาบอกว่าถ้ามีคนสนใจ Learning Tower ซึ่งทำมาจากไม้นะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วไปส่งถึงประตูบ้านนะครับ บอกว่าเดี๋ยวจะประกอบให้แล้วก็สอนให้ด้วยนะครับ ส่งที่กรุงเทพนะครับ สำหรับถ้าเป็นต่างจังหวัดก็น่าจะส่งผ่านไปรษณีย์นะครับ ผมก็คุยกับน้องคนที่ทำนะครับว่า ถ้าเป็นกรุงเทพเนี่ยไปส่งแล้วอธิบายให้กับลูกค้าได้ไหม เขาก็บอกว่าได้ครับ ส่วนถ้าใครสนใจนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถสั่งได้นะครับ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ไปส่งได้ด้วยตัวเอง แต่ก็จะแพ็คแล้วก็แรปแบบนี้ให้ โดยที่น่าจะส่งผ่านไปรษณีย์ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นเคอรี่หรือเป็นแฟลตหรือจะเป็น บริษัทขนส่งบริษัทไหนนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์หนึ่งที่น่าสนใจตรงที่ว่าเขาอะสามารถทำกิจกรรมคล้ายๆกับเราได้เลย เพราะว่าเนื่องจากตัวเขาเล็กใช่ไหมครับ พอตัวเขาเล็กเนี่ยเวลาเขาเห็นเราล้างจาน เขาก็อยากที่จะทำกับเราด้วย เขาก็สามารถเรียนรู้กับเราได้ หรือเราจะทำอาหารทำอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ เขาก็สามารถเรียนรู้กับเราได้ด้วยผ่าน อ่า เขาเรียกว่า Learning Tower คือจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับบันได ที่สามารถให้เด็กเนี่ยปีนขึ้นมาแล้วก็ทำกิจกรรมเหมือนกับเราได้ เป็นเก้าอี้ก็ได้ เป็นบันไดเพื่อยืนก็ได้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์นี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีประโยชน์อย่างไร แล้วก็ลิก้าก็จะเป็น พรีเซนเตอร์หรือเปล่าครับ เป็นพรีเซนเตอร์ไหม เป็นพรีเซนเตอร์เหรอ สวัสดีพี่ๆเขาก่อน สวัสดีครับ <laughs> ก็น้องเขาฝากร้านมานะครับ ผมก็เลยเอามาแชร์ให้กับทุกๆท่านได้เห็นภาพว่าไอ้ Learning Tower ที่ทำมาจากไม้ คือไม้เห็นเขาบอกเป็นเป็นไม้ไม้จริงเลยนะครับ เป็นไม้จริง แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นไม้ยางพาราประกอบหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าคือมันมันดูคงทนแน่นหนามากเลยครับ เดี๋ยวจะลองนั่งแทนลิก้าด้วยนะครับ ว่าสามารถรับน้ำหนักได้มากน้อยเพียงใดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับ นี่ก็เป็น Learning Tower ที่สามารถประกอบได้นะครับ เราสามารถปรับระดับได้ เราสามารถปรับระดับให้สูงมาแค่นี้ แค่นี้ หรือแค่นี้นะครับ เขามีสามระดับครับ เดี๋ยวให้ลิก้าลองยืนนะครับ ลิก้าขึ้นไปเลยครับ หนูปีนขึ้นได้ไหมอ่า หนูค่อยๆปีนนะ เดี๋ยวให้แม่ให้แม่พา พาขึ้น อ่า ขึ้น ปีนเอง อ่า นี่ครับ แล้วเขาก็สามารถยืนเข้ากับอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นซิงค์หรืออ่างล้างมืออ่างล้างหน้า เป็นไงดีไหมลูก ดีไหม ดีไหม นะครับ เขาก็สามารถยืนได้ครับ เนี่ยครับ เขาจะสามารถยืนได้พอดีเลยครับ แต่เราก็อาจจะสอนเขาขึ้นลงนิดนึงนะครับ เพราะว่าก็สำหรับเด็กหนึ่งขวบกว่าขวบครึ่งนะครับ ใกล้ๆสองขวบก็สามารถปีนขึ้นได้ สามารถจับเองได้เห็นไหมครับ เขาจะสามารถจับเอง ซ้ายขวาเนี่ยเขาสามารถจับ แล้วเขาก็เดินขึ้นไปเพื่อที่จะทำกิจกรรมร่วมกับเรา ทำกับข้าว หรือล้างมือหรือแปรงฟันก็สามารถทำได้ครับ ข้อดีของ Learning Tower ของเจ้านี้นะครับ ที่น้องเขาออกแบบเนี่ย เราสามารถพับตรงเนี้ยให้เป็นล้อแล้วสามารถเลื่อนได้ครับ ในเคสที่ผมไม่ต้องการเลื่อนเนี่ย ผมก็จะพับตัวนี้ไว้นะครับ ถ้าเราผลักไปอีกด้านหนึ่งก็จะกลายเป็นล้อที่สามารถเข็นไปนู่นไปนี่ได้ครับ ตัวเขาก็สามารถเข็นได้ ตัวเราก็สามารถเข็นได้สำหรับว่ามีคุณปู่คุณย่าช่วยเลี้ยง เราก็ให้ตัวเลื่อนนั้นเนี่ยเปิดออกแล้วเราก็สามารถเข็นไปได้แล้วเราพอถึงจุดจุดใดจุดหนึ่งเราก็พับเก็บครับ ก็จะได้กันลื่นครับ เดี๋ยวเราไปดูการเปิดตัวที่เป็นฟังก์ชันล้อนะครับว่าจะพับออกมายากหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันครับ ครับ การพับล้อนะครับ เราก็ยกมาด้านหนึ่ง แล้วเราก็เอาล้อออกมาแบบนี้ครับ เราก็จะได้ด้านหนึ่งแล้วครับ เห็นไหมครับ เราก็สามารถเลื่อนไปไหนก็ได้ อีกด้านหนึ่งก็มีนะครับ เราก็สามารถพับออกมาครับ นี่ เป็นล้อครับ ล้อก็จะเคลื่อนได้ครับ เคลื่อนไปไหนก็ได้ อ่า เราก็สามารถเลื่อนได้
ไม่ลื่นมากนะได้อยู่
ตัวล้อก็ไม่ลื่นมากนะครับ ไม่แบบว่ามีโอกาสที่จะทำให้ อ่า เกิดการลื่นแล้วก็พัดตกลงมา เป็นล้อ ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้ เป็นบานพับครับ ดูแล้วเขาน่าจะชอบครับ Learning Tower เดี๋ยวผมขออนุญาต ยืน นะครับ เพื่อจะได้เห็นว่ามันคงทนขนาดไหน นะครับ นี่ผมยืน ยืนพร้อมกับลูกครับ ผมน้ำหนัก เก้าสิบ นะครับ ก็สามารถยืนได้นะครับ คงทนแข็งแรงมากๆ เพราะว่าผมว่ามันเป็น Learning Tower ที่ทำมาจากไม้ครับ แล้วทางน้องเขาเนี่ย เขาก็มีการลบคมให้ ไม่มีเสี้ยนเลย เขาค่อนข้างลบคมได้ดีนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปซื้อของอะไรที่เป็นไม้เนี่ย บางทีเราจะเห็นว่ามัน ไม่ได้ขัดหรือมีเสี้ยนนะครับ ก็อาจจะส่งผลต่อ อ่าการบาดเจ็บในกรณีที่เสี้ยนต่ำได้นะครับ แต่อันนี้เขาลบคมให้หมดเลยครับ ทุกจุดเลยครับ และที่สำคัญก็คือทาชะแลกมาให้ด้วย อย่างดีนะครับ เขาการันตีว่า หนึ่งตัวเนี่ย มีความคงทนแบบว่าหลายปีมากๆ สามารถใช้กับลูกคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามได้ อันนี้เรามาลองดูวิธีการสลับการเปลี่ยนระระดับชั้นดูนะครับ อันนี้ก็คือไม้ที่เขาทำไว้นะครับ เราก็เอาออกมาครับ แล้วเราก็ดันเข้าไปใหม่ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งชั้นครับ ซึ่งสูง อันนี้ไม่รู้ลิก้าจะขึ้นมาได้หรือเปล่า อันตรายไหมลูก อึ๊บ โอ้โห เก่งจังเลย เนาะ อากอบลดให้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ สี่พันเก้าร้อย แล้วกันเนาะ อาก็บอกว่าส่งให้ถึงที่ครับสำหรับ พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมส่งในส่วนของ ไลน์ เป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับ ของน้องที่ทำนะครับ ชื่อน้องกอล์ฟนะครับ เขาเป็นครูสอนว่ายน้ำแต่เขาชอบทางด้าน งานประดิษฐ์หรืองานที่เกี่ยวข้องกับ อะไรแบบว่าประกอบไม้แบบนี้ครับ เขาก็ทำเขามีลูกเล็กด้วย ก็เลยทำเป็น รายได้เสริม ก็สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อเขาได้โดยตรงเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
อืม
ยืนกินข้าวก็ได้ครับ
อ๋อ
<laughs> ปกติเขาจะนั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับแต่พอเห็น
วันนี้
Learning Tower ก็
โอ้
ยืนกินข้าวบนนี้ครับ
อร่อยด้วย
เฮ้ยอย่า